คลิปนี้ครูเบนนี่จะมาสอนบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า rule of three แต่ผมเนี่ยชอบมากเลยคำว่า rule of three มันดูตรงประเด็นดิ มันไตรยางศ์มันดูแบบ ยุคโบราณไป อ่ะ มา แล้ว rule of three เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นวิธีวิธีหนึ่งนะ ที่เราจะเอามาใช้ หาข้อมูลตัวที่4เนี่ย โดยใช้ข้อมูล 3 ตัวอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวขอพูดอีกรอบหนึ่ง คือเราจะใช้ข้อมูล 3 ตัวเนี่ยไปหาข้อมูลตัวที่ 4 ซึ่งข้อมูลตัวที่ 4 เนี่ยถือเป็นสิ่งที่เราอยากได้คำตอบที่เราอยากได้ อ้าว เช่นโจทย์ข้อนี้ ชาอู่หลง 1 ขวดราคา 25 บาท ถ้าต้องการซื้อ 3 ขวดจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ซื้อ 3 ขวดเงินก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม เอาวิธีการหาคำตอบโดยใช้ rule of three เนี่ย ผมจะเขียนเป็น 2 บรรทัดนะ ที่อื่นเริ่มต้นเขาจะเขียนเป็น 3 บรรทัด แต่ครูเบนนี่จะสอน 2 บรรทัดเลย เป็นแบบกระชับกระชับ เวลาที่เขาถามหาอะไรเนี่ย เขาถามหาเงินใช่ไหม เงินเนี่ยหน่วยเป็นบาท วิธีเนี่ย เวลาที่โจทย์ต้องการอะไร ให้เราเอาสิ่งที่โจทย์เนี่ยอยากได้เนี่ยเขียนไว้ด้านขวา แล้วส่วนที่เหลือเนี่ย เช่น 1 ขวดเนี่ย ก็เขียนไว้ด้านซ้ายแบบนี้ อ้าว มาทำโจทย์กัน จะเขียนเป็น 2 บรรทัดนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นตรงนี้เลย ชาอู่หลงราคาเท่าไหร่ใช่ไหมที่เขาอยากได้ งั้นเดี๋ยวจะเขียนไว้ด้านขวา เขียนบาทไว้ด้านขวา ส่วน เงื่อนไขอีกอันนึงเนี่ย เขียนไว้ด้านซ้าย ก็คือขวดแบบนี้ มา งั้นเราเริ่มเลย 1 ขวดราคา 25 บาท แต่เขาถามว่า 3 ขวดเนี่ย ซื้อเพิ่มเนี่ย ราคาเท่าไหร่ งั้นเขียนเลย 3 ขวดเนี่ย จะราคาเท่าไหร่ มา มีข้อมูลกี่ตัวละ 1 2 3 3 ตัว เราจะใช้ 3 ตัวเนี่ยหาข้อมูลตัวที่ 4 มาทำยังไงไปดูกัน วิธีนะครับ เราจะใช้วิธีการสร้างกากบาทมันขึ้นมา ให้วงด้านซ้ายล่างไว้แบบนี้ โยงไปหาขวาบนแบบนี้ จับมันมาคูณกัน ก็คือ 3 คูณ 25 โอเค นี่คือเราใช้ 2 ข้อมูลละ เหลือข้อมูลอีกตัวหนึ่ง ข้อมูลตัวที่ 3 ให้เอาตัวที่ 3 ที่อยู่บนซ้ายเนี่ยลงมาหารนะครับ หรือเอามาเขียนไว้ข้างล่างแบบนี้ ก็จะเขียน เป็นเศษส่วน เขียนส่วน 1 ไว้ข้างล่างแบบนี้ เอาหลังจากนั้นเอามาคูณกันเลยครับ 3 คูณ 25 ได้ 75 แล้ว 75 หาร 1 เนี่ย ได้ 75 โอเค เพราะฉะนั้น ซื้อ 3 ขวดเนี่ยจะต้องจ่าย 75 บาท เห็นไหม ได้คำตอบออกมาแล้ว มันก็ดู make sense นั่นแหละ จริงๆมันก็สูตรคูณธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าถ้าโจทย์มันซับซ้อนขึ้นเนี่ย เราก็จะเขียนเป็น2บรรทัดแบบนี้ได้เลย เอาเหมือนเดิมนะ ทบทวนให้นิดนึงก็คือ เป็นการใช้3ข้อมูลเพื่อหาข้อมูลตัวที่4นี่ไง 75 บาท คือคำตอบที่เราอยากได้ โดยเวลาจะเขียนเป็น2บรรทัดเนี่ย เราจะเขียนสิ่งที่เขาถามนะครับ ก็คือเขาถามบาทใช่ไหม เขียนบาทไว้ด้านขวาไว้แบบนี้ แล้วอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นขวดก็เขียนไว้ด้านซ้ายแบบนี้ โอเค นี่แหละบัญญัติไตรยางศ์ ซึ่งถ้าใครแม่นเรื่องบัญญัติไตรยางศ์หรือ rule of three นะ มันจะนำไปสู่ การไปเรียนพวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้อย่างมั่นใจ เพราะว่ามีพื้นฐานจาก rule of three แล้ว เอาต่อไปข้อที่2 ข้อนี้เนี่ยเขาให้มาว่าคอร์สออนไลน์ครูเบนนี่ 3 คอร์สราคา 1,500 บาท อยากรู้ว่าถ้าซื้อ 5 คอร์สจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โอเค เราก็จะบอกว่า ขอพูดนิดนึงว่าคอร์สเนี่ยมันราคาเท่ากันหมดนะ ลืมเขียนไว้ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เขาถามว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่จ่ายเงินเป็นบาท งั้นเรามาเขียนกันเลยนะครับ คอร์สครูเบนนี่ สอนดีจัด สอนสนุกจัด คนเรียนตั้ง 5 คอร์สเลย อ้าว งั้นเรามาเขียนสิ่งที่เรารู้กันก่อน ก็คือ เรารู้ว่าราคาเนี่ยบาทเนี่ย เราจะต้องเขียนไว้ด้านขวาใช่ไหม หลังจากนั้นอีก เงื่อนไขหนึ่งก็คือคอร์สเนี่ยจำนวนเนี่ยเขียนไว้ด้านซ้ายแบบนี้ โอเค มาเราก็มาดู คำใบ้แรกที่เขาให้มาเนี่ยคือ 3 คอร์สราคา 1,500 บาท โอเค แต่สอนดีจัดคนเลยมา ซื้อกลายเป็น 5 คอร์ส อยากรู้ว่าซื้อ 5 คอร์สเนี่ยจะได้เท่ากับเท่าไหร่ นี่ไง ตอนนี้เราเห็นแล้ว มี 2 บรรทัด แล้วก็ใช้ข้อมูล 3 ตัวเนี่ย เราจะหาข้อมูลตัวที่ 4 ได้แน่นอนจากการใช้ rule of three เริ่มเลย ให้สร้างกากบาทนะครับ 5 ให้เอาไปคูณกับ 1,500 แบบนี้ โอเค 5 คูณกับ 1,500 หลังจากนั้นเหลือข้อมูลหนึ่ง ให้เอาซ้ายบนเนี่ยย้ายลงมาหารข้างล่างแบบนี้ โอเค จะได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวขอเขียนอีกบรรทัดข้างล่างนะ เอา เราก็ดูว่า เอ้ย เศษส่วนข้างบนน่ะ กับข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรตัดกันได้ เราก็เห็นแล้ว 3 เนี่ยมันตัดกับ 15 ได้ งั้นเอา 3 ไปตัดก่อน 3 หาร 3 ได้ 1 3 หาร 15 ได้ 5 แบบนี้ โอเค มันก็จะได้เป็น 500 เนาะ หลังจากนั้น ข้างล่างเหลือแค่ 1 ก็เหลือแต่ข้างบนละ 500 คูณ 5 ก็จะได้เท่ากับ 2,500 นั่นเอง โอเค 2,500 บาท นี่ไง จะต้องจ่ายเงิน 2,500 บาท เมื่อซื้อ 5 คอร์ส โอเค นี่แหละ บัญญัติไตรยางศ์หรือ rule of three ซึ่งถ้าใครแม่นนะ เดี๋ยวจะเอาไปประยุกต์ใช้ตอนสอบในข้อสอบได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าม.1 สอบเข้าข้าราชการนาย 10 ใช้พื้นฐานตรงนี้ประยุกต์หมดเลย